สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ หลบอยู่ในดงป่าเจ้าแคท โอ้ย ทำไมใส่น้อยแท้ลูกพี่ อัดเต็มกล่องหน่อยไม่ได้บ่ แคท 312D ครับ ทีมงานปานก หลอกทำนาครับ โอ้ ต่อไปทำนาแล้วเนี่ย ฝั่งนู้นหว่านข้าวเรียบร้อยแล้วนะ อ้าว มาอีกหนึ่งคันแล้วครับ อันนี้น่าจะวิ่งไกลหน่อยนะ เพราะว่าที่ใกล้ๆ ไม่มีแล้ว <laughs> มีแต่ระยะทางไปกลับประมาณ 17-18 กิโลครับ ฝีมือขั้นเทพ ปานกจัดให้ครับ ออกมาจาก PNP น่าจะได้หลายเที่ยวแล้วเนี่ย สบายเลย ฝนตกยังไงก็วิ่งได้ครับ ที่เขาขุดมาแล้วนะ เขาเอาดินลูกรังไปทำทางหมดแล้วครับ อันนี้เหลือแต่ดินดาน ดินเหนียวเหนียว น่าจะลอกทำนาครับ มีขุดตลอดทั้งปี สวัสดีครับ เอ้า ดับเครื่องแล้วบ่ ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็เติมวันละ 1,500 2,000
<laughs> อันนี้พอแล้วบ่
ไม่ครับ แต่บางครั้งผมดับแต่อย่างนี้แหละ บ่าย 3 โมงก็ดับ
ฮะ พอแล้วบ่
ตี
อ๋อ
ดับไปวิ่งไกล
อ๋อ วิ่งไกลบ่ อ๋อ โอ้ เจ้าแคท เจ้าแคท
มีสายเยิ้มอยู่
บ่ โอ้ ทำไมอ่ะ
โอลิง
มันรั่ว
ไอ้รั่วนี่แต่มันไม่ได้พุ่ง เวลากดโดนตัวสวิงอะ
แล้วไฮดรอลิกมันไม่ขาดบ่
อันนี้ผมใส่เกินหลอดไปแล้ว
บ่
ครับ
เฮ้ย ให้เถ้าแก่เปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนเลย ไม่ไหวหรอก
<laughs>
สามสี่ อันนี้ดีเด้ มันไม่ได้พุ่งอะ
บ่
ครับ ร้อนๆ ตอนเช้าอะได้อยู่
เขามาทำไอ้หัวฉีดผ่านหมดแล้วบ่
อันนี้ผมขับ
ปกติบ่
5-6 เดือน
บ่
เป็นได้เป็นแต่เอวสวิง ตั้งแต่สมัยไหน
เอวสวิงเป็นไง
เปลี่ยนยกลูก
สวิงแล้วมันเป็นไง
สวิงแล้วมันคืด
อ๋อ อันนี้มันคืดไหม
ไม่ หายแล้ว
อ๋อ หายแล้วอะ
ครับ หูก็คืดมาตั้งแต่นู่นเลย พวกพี่หน่อยพี่อะไร
ว่ะ
พอแต่ไปยกบ่อพักก็เปลาะเดียวเอง
ว่ะ
เปลาะ
ปั๊มยังดีไหม
ใกล้ครับ ดีหมด
ว่ะ แกจะขายไหมวะ
จากดี <laughs> เออ สู้ไม่ไหวแล้วก็มีแต่อย่างนั้นแหละ
แกไม่มาเลยวะ อันนี้ลอกถึงไหนนี่
ก็นู่นนะครับ
โว้
25 ไร่นะ
ลอก 25 ไร่เลยนะ
ครับ แต่นี่ผมทำให้ว่า เออ เจ้าของเขามาก็
ให้ดูดีก่อนบ่
นอกบ้านมันล็อก นอกบ้านมันล็อกบาท
อ๋อ อู้
อันนี้
ลึกขนาดนั้นเลยบ่
ก็นั่นน่ะ พื้นเดิมมันน่ะ
เออ
มันสูง
เออ
ถ้าสูงก็เซฟ มันก็ยิ่งแต่ลึก
อ๋อ ยิ่งแต่ลึกว่ะ
หน่วย
อันนี้ก็ต้องลึกไปอีกว่ะ
ครับ เพราะว่าเวลานั้นมาปุ๊บ ถ้าเราเอาไอ้ตรงนี้ตื้นปุ๊บ
น้ำก็ลงเหมือนเดิม
ครับ ลงไปเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ๋อ
แต่อย่างนี้นี่อยู่เสมอแท่ง
ตรงนี้
เออ
อู้ 25 ไร่เนาะ
เบิดเพราะว่ามันยิ่งจะขึ้นไปนู่นนะ
โอ้ เถ้าแก่นี่สุดยอดเว้ย ได้ดินมหาศาลเลยนี่ ถึงทางเลยบ่
ไม่ครับ ถึงแค่นั่นข้างบนนั่น
อ๋อ ที่เขาถมตรงนั้นนะ
ครับ นั่นก็เวลาไม่มีงานก็เอาไปสต็อก
อ๋อ
อาจจะได้เป็นนาให้เขา
ว่ะ